อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
ใครเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
ฮะ มันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้วเฮ้ยเด็กไหนวะ
มันหลายครั้งแล้ว เด็กนอนร้อนหลังอ่ะ
เด็กอะไรอ่ะ
นอนทับบุรี
เฮ้ยโอ้ยไม่แก้นะมุกเก่าสักเล่มไหมสักเล่มไหม
มีดอ่ะ
สมุดเนี่ย
โอ้ยสักเล่มไหมสักเล่มไหม
สมุดอ่ะ
หนังสืออ่ะเอ้ย
ไอ้ มันของคู่กันอยู่แล้ว
ใช่สักเล่มไหมสักเล่มไหม
หนังสือเหรอ
เทียนนี่ไงมาเป็นเล่มเลย
โอ้โห แม่ง พกมาทำไมเนี่ย
สักลูกไหมสักลูกไหม
ลูกปืนน่ะ
ลูกมะพร้าวเนี่ยโอ้โหคุณป้าบอกคุณลุงบอกเช้าเย็นเช้าเย็นโอ้โหไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
เน้นน้ำนี่เราอ่ะ
ใช่
สักลูกไหม
มีลูกแล้วเหรอ
ไม่มีเมียหาไม่ได้เลยขายของแป๊บ
ว้าย
โสดนะครับนี
อี่
โอ้โหเงงังเงงัง
ยังสักนัดไหม
ลูกปืนน่ะ
ตลาดนัดอ่ะ
เฮ้ยสักนัดไหมสักนัดไหม
ตลาดนัดอ่ะ
ประทัดดิวะไอ้
แบบตุ้ม
อ่างเปาเขามีไว้ให้ตรุษจีนแต่ส้นตีนมีไว้ทุกวันไอ้สัส
เออ โอ้ ยวีไม่โคตรเก่าเลยว่ะ
ปาดหน้ามากไปมากมึงจะไปไหมเนี่ย
มันจะไปไหนอ่ะ
ไปแล้วพวกเราไปซื้อทองคบกันเหมือนพี่เหมือนน้องไปซื้อทองที่หัวเซ็งเฮงเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยมึงมีตังค์เหรอซื้อทองไงสัส
ดูเสื้อกูเรื่องดูเสื้อกูด้วยเป็นไงสักแมทไหมสักแมทไหม
ทำไม เทนไฟเทนนะ
ไม่ใช่ Tinder ปัดแล้วติดเลยเออ
มึงเล่นบ่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหงาช่วงนี้
ไม่เจอปาดกู
ปัดอะไร
อปาติเยอปาติเทเทนังอปาติยาอปาติกืดกืดกืดเฮ้
เดี๋ยวกูสับแม่งเลย
ย เฮ้ยสับศอกอะ
สับหมู
หิววะเนี่ยเราอะ
ได้อยู่
ไอ้สับแม่งเลย
สับหมู
สับเกียร์ อาเดียว
สับแม่งเลย
สับเกียร์
สับให้
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวกูกดแม่งเลย
กดหน้า
กดเจลช่วงนี้เขามือสกปรกป้องกันโควิด
มึงก็ยังนักเลงอนามัยอีกแล้ว
ทำไม
เกิดกดบ้างนะ
กดเจลเหรอ
ไอ้กดซอฟเฟลดิซาดนี่ฉีดนิดนึงยุงเยอะเฮ้ยบ้าน่าเกลียด
ปลอดภัยเหลือเกินนะเราเนี่ย
เล่นอะไรกันเนี่ยเริ่มออกตุ๊ดแล้วออกตุ๊ดมึงจะชวนกูออกตุ๊ดทำไม
เฮ้ย เจียแม่งเลย
โอ้ยเจียหน้าเหรอ
เจียไต่รู้จักเปล่า
อะไรวะ
ปุ๋ยสูตร16 16 16ตากิ้งก่าทะเลทราย
อย่ามางิ้งงังเง่งงังไม่ชอบบอกเลยสักฝุ่นมาละ
สักฝุ่นมาล่ะฝุ่นอะไรอ่ะ
บิ๊กแอสนะนี่เดี๋ยวเรียกเพื่อนมานี่บอกมึง
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้
เฮ้ย
ว
ปุ่มชมปุ่ม
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้
โปะ โปะ นี่
ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แต่ชีวิต
ชีวิตไม่แย่งเล่นทำไมอ่ะ
ไม่ก็ส่งให้ไง
ส่งให้ไงเดี๋ยวหลงนอน
ไปก็ได้
เฮ้ยโ
เอางอนด้วย
ไหนๆมึงก็มาแล้วเอาซะหน่อยวะ
ห เหี้ยนักเลง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
มาหน่อยหน่อย
ฝุ่นเมืองแต้จิ๋วป่ะ
ความว่ารักมันไกลเป็นฝุ่งไปแล้ว
เดี๋ยวละ
กูไปอะดีแล้ว
กำลังอินเลยเนี่ยมึงจะไปไหนแล้ว
กำลังมาเลย
เมื่อก่อนแม่งปิดคลิปไม่ลงก็จะเป็นตุ๊ดกันเดี๋ยวนี้ปิดคลิปไม่ลงปุ๊บเอาอาร์ตี้มาเป็นแต้จิ๋วบ้างเป็นพี่แดกบิ๊กแอดบ้างแล้วมึงจะต่อยกันเมื่อไหร่นะกูเมื่อยมือแล้วเนี่ย
เดือนนี้ไม่ว่างอยู่แล้ว
แล้วมึงจะต่อยกันเดือนไหน
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
มีนาเมษา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา